มึงไม่ได้ขาดโอกาส มึงแค่ขาดวินัย มึงแม่งเห็นโอกาสทุกวันแต่เสือกขี้เกียจเกินไปที่จะคว้า มึงอยากมีชีวิตดีๆ อยากประสบความสำเร็จ แต่มึงเสือกเลื่อนปลุกทุกเช้า เลื่อนไป10รอบ เสือกดูคลิปไร้สาระอยู่ทั้งคืน แล้วก็บ่นว่าชีวิตมันไม่ให้โอกาสกูเลย ไม่ใช่ไอสัตว์ มึงต่างหากที่เสือกทำตัวให้พังตั้งแต่ตื่น โอกาสแม่งมีเต็มไปหมดในโลกนี้ แต่แม่งไม่ได้อยู่กับคนที่แค่มองเห็นนะ มันอยู่กับคนที่มีวินัยมาก พอจะคว้ามันไว้ แล้วแม่งกัดไม่ปล่อยจนสำเร็จ แต่มึงล่ะทำอะไรซ้ำๆได้กี่วันวะ หรือแม่งแค่เริ่มต้นด้วยไฟ พอเจอเหนื่อยนิดเดียวก็เลิก พอไม่มีใครชมก็ถอดใจ แบบนี้มึงจะเอาอะไรไปประสบความสำเร็จวะ กูถามจริงๆนะ มึงอยากสำเร็จใช่ไหม แล้วมึงเคยนั่งกับตัวเองแล้ว ถามไหมว่า วันนี้กูทำตามที่กูตั้งเป้าไว้ครบหรือยัง หรือมึงแค่ตั้งเป้าไว้ให้ดูเท่ๆแล้ว พอไม่ถึงก็โทษนู่นโทษนี่ โทษเศรษฐกิจ โทษครอบครัว โทษว่ากูไม่มีพื้นฐานดีเท่าคนอื่น ฟังแล้วกูอยากหัวเราะใส่หน้ามึงเลยว่า เพราะคนที่สำเร็จแม่งก็ล้มเหลวมาเหมือนกัน แต่เขามีวินัยในการไม่ยอมแพ้ ไม่ใช่ข้ออ้างส้นตีนแบบที่มึงใช้ทุกวัน จำไว้นะมึง ไม่มีใครแม่งเดินเข้ามาให้โอกาสมึงหรอก มึงต้องมีวินัยมากพอที่จะสร้างโอกาสเอง และเตรียมตัวให้พร้อมเสมอ เพราะโอกาสแม่งไม่ได้หายาก แต่มันแค่ไม่มาเจอกับคนที่แม่งห่วยแตกเกินกว่าจะรับมันไว้ได้ เอาตรงๆเลยมึง มึงแม่งไม่ต้องไปรอโอกาสจากใครเลยด้วยซ้ำ เพราะถ้ามึงมีวินัยจริงๆ ต่อให้โลกทั้งใบแม่งปิดประตูใส่หน้ามึง มึงก็สร้างประตูใหม่ของมึงเองได้ แต่มึงไม่มีวินัยพอจะลงมือทำอะไรให้มันเสร็จจริงๆสักอย่าง มึงแม่งเอาแต่เสพแรงบันดาลใจวันละ100คลิป แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลยเกิน3วัน มึงคิดว่าแค่ฟังคลิปพวกนี้แล้วชีวิตมึงจะเปลี่ยนหรือวะ ไม่มีทาง เพราะแรงบันดาลใจแม่งไม่มีค่าหาอะไรเลย ถ้าวินัยมึงต่ำ แรงบันดาลใจแม่งคือไฟ แต่วินัยคือเชื้อเพลิงที่แม่งจะทำให้ไฟมึงติดนานพอจนกลายเป็นไฟเผาแม่งทุกความล้มเหลวที่เคยมี ทุกครั้งที่มึงบอกว่ามึงไม่มีเวลาจริงๆแล้วมึงแค่ไม่มีวินัยในการจัดเวลา ทุกครั้งที่มึงบอกว่ามึงไม่พร้อมจริงๆแล้วมึงแค่ไม่มีวินัยในการฝึกตัวเองให้พร้อม และทุกครั้งที่มึงบอกว่ามึงไม่มีโอกาส กูขอโทษนะมึง แต่มึงแม่งก็แค่ขาดวินัยที่จะไล่ล่าโอกาสให้ถึงที่มันอยู่ กูจะพูดให้หนักกว่านี้อีกนะ มึงแม่งไม่แพ้เพราะใครเลย มึงแพ้เพราะมึงเลือกสบายในทุกวันที่ควรจะเหนื่อย มึงแม่งเลือกผ่อนคลายตอนที่คนอื่นเขากัดฟันสู้ มึงเลือกนอนต่อในวันที่ควรลุก มึงแม่งเลือกผลลัพธ์ที่ห่วย แล้วมาเรียกมันว่า กูทำดีที่สุดแล้ว ไม่มึงยังไม่ดีที่สุด และแม่งจะไม่มีวันดีขึ้นเลย ถ้ามึงยังไม่มีวินัยพอจะซื่อสัตย์กับคำพูดของตัวเอง เอาให้สุดเลยนะมึง ฟังดีๆ เพราะกูจะพูดให้แทงเข้าไปถึงข้างในหัวใจมึงเลย ทุกครั้งที่มึงพยายามแก้ตัวกับชีวิตว่า กูไม่มีต้นทุน หรือคนอื่นมันโชคดีกว่า กูอยากให้มึงลองย้อนกลับไปดูทุกเช้าแม่งที่มึงตื่นสาย ทุกคืนที่มึงใช้ชีวิตเหี้ยๆไปกับเรื่องไร้สาระ ทุกโอกาสที่มึงเคยจับได้แต่เสือกปล่อยทิ้ง เพราะขี้เกียจหรือขาดวินัย แล้วมึงจะเข้าใจเลยว่าชีวิตมึงมันไม่ได้พังเพราะใคร แต่มึงแม่งคือศัตรูของตัวเองทั้งชีวิต วินัยแม่งไม่ใช่เรื่องหรูหรา แต่มันคือเรื่องพื้นฐานของคนที่คิดจะรอดในโลกจริง ๆ มึงไม่ต้องไปอิจฉาใครที่เขาแม่งมีมากกว่ามึงหรอก เพราะถ้าวินัยมึงแน่นพอ วันหนึ่งมึงจะไม่แค่อยู่ระดับเดียวกับพวกนั้น แต่มึงจะทิ้งแม่งไว้ข้างหลังด้วยซ้ำ เพราะวินัยแม่งไม่มีวันทรยศใคร แต่มึงนี่แหละที่แม่งทรยศเป้าหมายของตัวเองทุกวัน กูพูดแรงเพราะกูอยากให้มึงตื่น ไม่ใช่แค่ตื่นจากที่นอน แต่แม่งต้องตื่นจากความหลอกตัวเองที่มึงทำมันซ้ำๆทุกวันว่า เดี๋ยวกูจะเริ่มพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เหี้ยอะไร กี่พรุ่งนี้แล้วที่มึงไม่ได้ทำสักอย่าง กี่แผนที่มึงเขียนไว้แต่ไม่เคยเดินหน้า แล้วมึงยังจะกล้ามาบ่นว่า กูไม่รวย เพราะไม่มีโอกาส อีกเหรอ พอกันที ถ้ามึงอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ ก็หยุดพูดแล้วลงมือทำ แล้วทำแม่งทุกวัน ไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องให้ใครปรบมือ แต่มึงต้องมีวินัยพอที่จะสู้จนแม่งเปลี่ยนชีวิตไปข้างหน้า เพราะท้ายที่สุดคนที่ชนะในชีวิตแม่งไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่เป็นคนที่แม่งแน่วแน่และอดทนกับตัวเองได้มากที่สุด